สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายและก FC สาวน้อยที่เคารพรักสู่สกลนะครับเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของลุงตู่เด็กสกลคนมาคามินนะครับ รับเบิร์ด Official
สกลคนบ้านมิน
ครับ <laughs> มื้อนี้ก็ เป็นมื้อพักอีกมื้อนึงครับพี่น้อง เยี่ยมเยียนกับ หัวหน้าวงสาวน้อยเพชรแพงครับคุณแม่สุภาพนามวงศาครับพี่น้อง เบิ่งท้ายครัว มาเบิ่งว่าแม่สุภาพเป็นกำลังเฮ็ดหยังอยู่ครับพี่น้องโอ้ มันยังอ
เอาหัวข้าวปุ้นเอาหัวข้าวปุ้นลวกข้าวปุ้นพี่น้องป้องไป
ีกบัดนี้ กว่าจะได้กินครับยากเลยพี่น้อง
บ่ธรรมดานี่แต่ปานนั้นก็มันแต่ปานนั้นก็เฮ็ดงับมันเฮ็ดว่าซั่น
เฮ็ดน้ำ
เนาะ
<laughs> คลิป
เพื่อสิได้กินจักอีหยัง
แต่ละคลิปแต่ละคลิปนี่ ให้คนเบิ่งติดตามมันเพิ่นกันหลายๆใครอยู่แล้วอันนี้เทื่อละพันสองพันนะครับคนติดตาม4-5 หมื่นน่ะเบิ่งแต่ละคลิปเพิ่นเฮ็ดได้ยากส่ำใดครับพี่น้องโอ้ยจัด
เพื่อสิได้กินเนาะ
เพื่อจะได้กินแต่ละเฮ็ดขึ้น ให้พี่น้องเบิ่ง ให้พี่น้องติดตามครับโอ้งามงามงาม เอาเวลาไปกินเราก็เอาเป็นหัวเป็นหัวลงอย่างนี้เหรอครับ
ค่ะคำละหัวหัวละคำไป
โอ้ ที่แรกว่าจะไปเลาะทุ่งนะลมแรงครับไม่ได้ไปครับวันนี้ครับ
ลมมันแห้งมื้อนี้เลยบ่ไปมันอยู่ทง ย่านผิวแตก
ปกติแล้วมันจะเป็นห่อเหมือนกับวุ้นเส้นนี่เนาะครับเนาะเป็นห่อแข็งๆกันเหรอครับ
แม่น
อันนี้ก็เอามาลวกน้ำ
ข้าวปุ้นแห้งเขาเอิ้นข้าวปุ้นแห้ง
ปุ้นแห้งโอ้มีหลายแนวเนาะ
ใช่ใช่ เสื้อสิได้กินบ่ธรรมดาค่ะพี่น้อง
ยังไง อันนี้ปิดแก๊สแล้วบอกเฮ้ยจังไหนนะครับ
อันนี้ว่าสิลวกอีก
บอกว่าสิลวกอีกอยู่
แม่นถ้าเทียบ่อิ่มพี่น้องบ่อิ่มกันก่อนไปบ่เอามาแม่ใช่ละพุ่นพุ่น นี่หน่อยซื้อมา
โอ้โห ว่าพี่น้อง
โอ้โหโหเป็นตาเฮียนคน
เป็นตะเฮือนพังนี่โอ้ยลมแห้งอย่างนี้นะครับ โอ้ โอ้หลังคาจะเปิดกระคักเนี่ยพัง โยน ไอ้หมู่14นะครับมองไม่สภาพอยู่เนี่ยน้ำมันจะเป็นน้ำเข้มครับ พวกที่เป็นเล็กเนี่ยน้ำเข้มมันสิกัดก้อนมากครับพี่น้อง
น้ำกร่อยเขาเรียก
ของอันอุปกรณ์ดีๆเอามาใส่กับกันกัดก้อนมัด
แม่น ปัตตาเลียดก็บ่อยู่
ครับว่าอยู่กัด ปลาน้ำทะเล
เลยในตัวเขา
ป้านายมาดูต้มมันได้แต่ป้านายเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยพอยังเนี่ย นั่น
ไม้คน
นี่ไงเอาเรียกคนหรือเปล่า ฟดบล็อกบล็อกบล็อกเหรอ
ทัพพรีพรีมา
นี่คนได้ไหมไม้นี่ต้องเอาไม้คน
<laughs>
คนมากพ่อมันบ่ใหม่หมอเอา
ยังแข็งอยู่ มันแข็งอยู่มันแข็งอยู่
เดี๋ยวไปดันพ่อมันเดือดขึ้นมาหลายๆแล้วจะเอาน้ำใส่
มันแข็งอยู่เส้นมันยังไม่นิ่มไง
คล้ายๆกับเส้นหมี่นี่พี่น้องแล้วก็มาลวกต้มน้ำออกมาแล้วก็มาแช่น้ำครับมาเฮ็ดจังซี่ครับ
สวยอยู่คนที่คนจับนั่นแหละ
อ่า สูตร แสดงว่ากินบ่อยแม่สุภาพนี่นั่นรู้เรื่องทำเป็น
จะทำเองหมด
เออ
อยากกินลินเอาอยากเมาลินเอง
<laughs> เออ เอา จักหน่อยจั่งไปเบิ่งครับพี่น้อง บรรยากาศให้แม่สุภาพเพิ่นเฮ็ดก่อนครับพี่น้อง อันนี้กำลังต้มอยู่ครับ ชุดหนึ่งครับ
กำลังนั่น เริ่มมา
สวัสดีครับ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศข้างนอกครับ ลมแฮงครับ เบิ่งพี่น้อง อยู่สระน้ำมันหนองริมบึงพี่น้อง บึงบ้านแพงนะครับ ลมพัด โอ้ย ปาดคลื่นทะเลครับพี่น้อง ประมาณ 50 เซน ฮอดเมตรครับ ลมพัดน้ำมาเป็นคลื่นลอกลอกลอกพี่น้อง โอ้ย ปาดน้ำทะเล ต่อก็เบิ่งบรรยากาศข้างนอกพี่น้อง ผักง่า ข่าไทยก็เตรียมเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
มาแล้วนี่น้ำยา
อันนี้ก็เครื่องอุปกรณ์ตำมะละกอครับ พลาดบ่ได้ครับ ตำมะละกอใส่กุ้งเต้นครับ น้ำยาเฮ็ดแล้วนะพี่น้อง แต่ว่าขั้นตอนการเฮ็ดน้ำยานะบ่ได้ถ่าย เพราะว่าไลฟ์สดให้แม่สุภาพอยู่ครับ สูตรน้ำยาสิบ่คือเก่านะครับมื้อนี้ สิเป็นน้ำยาแบบว่าใส่ปลาแห้งครับพี่น้อง หอมครับ เป็นสูตรดั้งเดิม สูตรโบราณโบราณ สูตรเก่าแก่ครับ แม่สุภาพเพิ่นเฮ็ด มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ นำกันครับ
เนี่ย คนดู คนดูสิ เนี่ย ปลาแห้งมันแซ่บ
น้ำยาปลาแห้งนะครับ สิเป็นปลานิลครับ
ปลานิล
ปลานิลนี่เป็นโตแล้วเอามาฉีกๆๆ ใส่เป็นตอนครับ แต่ว่าน้ำมันก็เอาปลาทูเฮ็ดครับ ตำน้ำตำหยังก็ใส่ปลาทูครับพี่น้อง เป็นตาแซ่บอยู่ครับ
มื้อแลงนี่พักปลูกผักกิน ไม่ได้ไปลำ
อันนี้ก็สิเป็นศาลตำหนักพญานาคราชครับ อันนี้ครับ ตอนแม่สุภาพเอามาตั้งศาลใหม่ๆ เลยพี่น้อง อันนี้ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์นะครับ คลิปก่อนๆ ของอันหนุ่มโจนะครับ ช่วงที่ว่าอันสิเชิญอันตั้งศาลเชิญอันองค์พญานาคขึ้นไปนะครับ สิมีงูเขียวครับ มาจากต้นไม้นะครับ อันนี้บ่ได้ว่าเอานะครับพี่น้อง งูเขียวตัวบักใหญ่ครับ ย่อนหัวลงมาใส่ศาลนะครับพี่น้อง หย่อนหัวลงมาใส่ศาลแล้วก็ลงมาใส่ศาลนะครับ แล้วก็เลื่อยอีกสักพักหนึ่งแล้วก็เลื่อยไปครับเลื่อยหนีเลื่อยหนีออกครับ งูเขียวเข้ามาครับ โอ้ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์ดีเลยพี่น้องเอ้ยปกติก็บ่ลงเลยนี่พอตั้งศาลใส่จังซี่ปึ๊บถึงงูเขียวจักมาทางไหนครับ ลอยตามต้นไม้ลงมาลงมาแล้วก็หย่อนหัวลงมาใส่ศาลนะครับ อีกสักพักหนึ่งก็ลอยหนีไปครับพี่น้อง
กินกับปุ่นกันเด้อ
ศาลพระตำหนักพญานาคราชครับพี่น้อง
กินกับปุ่น กินกับปุ่น กินบ่
เดี๋ยวไปเบิ่งเกสุภัตตาเฮ็ดหยังข้างในครับ เฮ็ดหยังอีกกระเลิงเฮ็ดหยังอีกกระเลิงโอ้ย
มีแต่เมนูกิน
โพดโพโม่บักแตก
มีแต่เมนูกิน
เมื่อใดสิจอยรู้ตัวว่าเมื่อใดสิจอยหรือสิอ้วนไปหน้าหรือสิจอยลง
จอยอ้วนไปนาไปแล้วจอยไปนาพุ่นละจ้า
ซ้ำนี่ก็เป็นผู้สาวอั่น บ่ดูว่าจังซี่ก็ผู้บ่าวหลายนะพี่น้อง
ว่า
แต่ละคืนนี่อ๋อเรามีเวลาหลับเวลานอนน่ะกิ้งกลางกิ้งกลางโทรศัพท์โอ้ยแต่พอดอย ว่าปิดไปหน่อยเอาเสียงลงหน่อย
คนสวยเนาะ
ดังตลอดคืนโทรศัพท์นี่นะพี่น้องโอ้ยมาเบิ่งนางเอกเก๋เฮ็ดหยังนางเอกเก๋เนี่ย
ลวกข้าวปุ้นค่ะ
โอ้ ขนาดบ่ได้แต่งหน้าแต่งตาก็งามนะนางเอกเก๋
โอ้ยนอนหัวแต่ตื่น
ขนาดหากระตื่นนอนเลยพี่น้อง
จนเที่ยงจน
หน้าสดๆเลยครับ
จนสิบ่ายแล้วพี่น้อง
อันนี้มาเฮ็ดต่อแม่สุภาพครับที่แรกแม่สุภาพเฮ็ด พอเห็นลูกสะใภ้มากให้ลูกสะใภ้เฮ็ดนะครับ
เฮ็ดแล้วโอ้
ยังต้มอีกอยู่บ่นี่นะ
ว่านั่นลวกครับ
ลวกผักอีหยังผักบุ้งบ่
ลวกเด้อหน่อยบ่ได้ต้ม
อืม
อย่างเนี้ย
นะเอาเลยครับ เฮ็ดแล้วก็สิออกไปก็สวยอย่างเดียวพี่น้องจวดจ้าดฟัดบึ้มมาได้อพี่น้องเด้อสวย
สวย
โอ้ย
แขกรอดไปไสมันนี่แขกรอดนะ
เราไปตีไก่แล้วค่ะ
ตีไก่บ่ไปได้บ่ไปใส่อันนั้นมานบ่
ได้อยู่เด้ได้ตามเนื้อเอามาให้
กุ้งบ่กุ้งบ่
แม่น
โอ้หมาเนาะเพิ่นว่าเฮ็ดหยังกับหมาเนี่ยเพิ่น
เฮ็ดจังไดบัดนี้
สุดยอดสุดยอด
เด้ผ่าไหม
โอ้อันนี้บ่ได้ว่ากุ้งบ่ได้ว่าไปใส่นะโอ้
แบ่งไปผู้ใดอีกผู้
เครื่องกะละมังหนึงพี่น้องเครื่องคุ
เราแบ่งไปเลย
ขนาดแบ่งให้เขาแล้วมันบ่เนี่ย
ยังไงไปบ่
เออ
ลบไปฮ้อนฮ้อน
คือว่าปิดแก๊สกระเลิง
ปิดไปปิดไปเจ๊
ไปข้างนอกดีกว่าพี่น้องอยู่นี่กระเลิงวุ่นวายพวกกันอยู่นี่ อัน วันที่31ก็สิมาเข้าดาวแล้วพี่น้อง พอสงกรานต์เพิ่นตอนนี้เพิ่นก็ติดไฟประดับประดามันแล้วพี่น้องเนี่ย ประดับประดา ยาวเหยียดรอบบ้านแล้วพี่น้อง จากฝั่งนี้ฮอดฝั่งพุ่นจากฝั่งพุ่นฮอดฝั่งพี่ ตามต้นไม้จังซี่เพิ่นก็เอาไฟ ระยิบระยับมาติดมาแล้วพี่น้องนะครับเนี่ย ประดับประดาแล้วนะครับเนี่ย วันที่31คือสิบ่ได้ไปไสสิมาเข้าดาวอยู่ครับเพราะว่างานก็บ่ได้ไปแล้วครับ ปีนี้เพิ่นคือสิว่าเฮ็ดแมวล่า คือบ่เห็นมาจัดของจัดของอิหยังครับ ปกติหม่องนี้สิเป็นสตูดิโอนะพี่น้อง จัดแมวล่า แมวล่านะครับพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ยังบ่เห็นจัดสถานที่อิหยังอยู่ สงสัยเพิ่นสิคิดว่าวันที่ 31 สิมีงานนะ ก็เลยบ่ได้จัด บัดนี้เพิ่นยกเลิกแล้วก็ สงสัยหลังจากเข้าดาวน์แล้วก็ คือสิได้เริ่มแมวล่าต่อแล้วครับพี่น้อง ซื้อเลขซื้อหวยตัวใดน้อพี่น้อง งวดนี้ผู้ใดซื้อตัวใดก็ให้โชคให้หมานให้ลาภให้รวยสู่ผู้สู่คนนะครับพี่น้องเด้อ มื้อแลงมาลุ้นกันครับ ผู้ใดสิเป็นหมูเป็นหมูเป็นจ้าบ <laughs> เจ้ามือสิเป็นหมูหรือคนซื้อสิเป็นหมูมื้อแลงนี่
เป็นหมู เจ้าสิเป็นหมูให้เจ้ามือ
เออ
คุณแม่บ่ทันได้ซื้อจักบาทนะคะ
จังว่าสิซื้อตัวใด
ซื้อดู คุณแม่ซื้อดู พอได้ลุ้นนะครับ
สิซื้อใส่ล่ะ
ซื้อนำมัน
น้ำปั้น
หวยนั่นเด้ หวยหยังก็ หวยออนไลน์เขานะครับ
ออนไลน์ก็แล้วก็ซื้อออนไลน์
เออ ออนไลน์
อันของคุณมาอะไร
โอ้ มักบรรยากาศเด้ บัดนี้หนึ่ง
วิ่งหนึ่ง
เดี๋ยวจะเพิ่ง เดี๋ยวเข้าไปดูก่อน
ซื้อ สิซื้อ 01
แน่ ลืมเบิ่งเวลาครับ 10 นาทีแล้วพี่น้อง เอา ฟังแม่สุภาพเบิ่งใบ้หวยจะมาครับ
ว่าสิซื้อ 01 02 05 บน
63 64 เด้
แล้วก็
02
แล้วก็
บน
81 82 83 ล่าง
82
กับนั่นละ เมื่อหลายตัวให้
พ.ศ. ใหม่ พ.ศ. เก่าบ่ซื้อบ่
พ.ศ. ใหม่ พ.ศ. เก่าบ่ซื้อ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
แล้วก็มี 6226 นั่น
ปีนี้ปี
6226 บ้านเลขที่บัดนี้
แม่นครับ
คืออยู่นี่เนาะ
คืออยู่ครับ
เพราะว่าประยุทธ์ตอนนี้ไปเซ็นใส่เสาเลขที่ 6 นี่ ยกมือสองนิ้วเลย ยกมือสองนิ้วให้คนก่อน แล้วก็จะไปเซ็นลายเซ็นลง เลข 6 แกน
ลง 126 จะ 1,000
126 อาจจะเป็นอันทะเบียนใหม่ก็ได้ 2112 พ.ศ. ใหม่นะ 621 ห้วย กรีดกราดเลยเนาะ
220 เนี่ย เขาก็ซื้อ พ.ศ. 2500
เออ 2020 อย่างเงี้ย
เขาก็เลยซื้ออันนี้
2020
คือเดี๋ยวนี้คนซื้อรัดไว้เบิดล่ะ
2112
ซื้อรัด
พ.ศ. ใหม่
รัดอันนั้นอันนี้ไว้
อ้าว ผู้ใดซื้อตัวใดก็ให้โชคให้หมานนะพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็
เสร็จแล้วสวยๆ เห็น
ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงสิได้ซ่วยแล้วพี่น้อง เบิ่ง เดี๋ยวมื้อแลงสิได้ซ่วยแล้วพี่น้องเอ้ย เอาผักมาใส่หน่อยสักก็ยอด อ่ะ โอเคพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไปนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ